สวัสดีครับพบกับผมโอราชพัฒน์วันนี้จะมาให้ทัศนวิจารณ์มวยมวยรักมวยชอบนะครับ วันนี้เป็นศึกมวยมันสนั่นเมืองนะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนะครับ ผมจะมาวิเคราะห์วิจารณ์คู่แรกนะครับ เป็นการพบกันระหว่างเจ้าซุปเปอร์บอลเกียรติฉัตรชัยนะครับ พบกับ รุ่งพานุแสงบารมีนะครับ เจ้าซูบอลนี่เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องเดินบู๊ดุดันปั้มรัดฟัดตีดีนะครับ สู้ดีนะครับ ส่วนเจ้ารุ่งพานุนี่เป็นมวยจะเข่าในเหนียวแน่นปั้มรัดฟัดตีสูงยาวเข่าดีครับ ช่วงหลังฟอร์มสดนะครับ ทัศนวิจารณ์คู่นี้ผมชอบไปที่เจ้าซุปเปอร์บอลครับจังหวะฝีมือครบเครื่องเดินปั้มรัดฟัดตีดีหลักเหลี่ยมฝีมือมวยดีเก๋าเกมนะครับ ทัศนวิจารณ์คู่ที่สองครับเป็นการพบกันระหว่างเจ้าเทพมังกรไฟเตอร์มวยไทยนะครับ พบกับเพชรมนตรีโสดำรงฤทธิ์นะครับ เจ้าเทพมังกรนี่ เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องสูงยาวเข่าดีปั้มรัดฟัดตีขวางหน้าดันแทงดีครับ ช่วงหลังกดนับน็อกนะครับต้นๆนะครับ ส่วนเจ้าเพชรมนตรีนี่เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องเดินบู๊ดุดันปั้มรัดฟัดตีล็อกตีเหนียวแน่นปั้มรัดฟัดตีดีแข็งแรงนะครับ ทัศนวิจารณ์คู่นี้ผมชอบไปที่เจ้าเทพมังกรครับจังหวะฝีมือครบเครื่องสูงยาวเข่าดีปั้มรัดฟัดตีครับต้นๆอันตรายนะครับ ทัศนวิจารณ์คู่ที่สามนะครับ เป็นการพบกันระหว่างเจ้าวันเฮงเกียรติชูไทยนะครับ พบกับเจ้าเพชรน้ำตาลพอหลักบุญนะครับเจ้าวันเฮงเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องตั้มรับจับทางดีครับ หลักเหลี่ยมฝีมือมวยดี กระดูกการผ่านมวยดีกว่านะครับ ส่วนเจ้าเพชรน้ำตาลนี่เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องปั้มรัดฟัดตีสูงยาวเข่าดีนะครับ ทัศนวิจารณ์คู่นี้ผมชอบไปที่วันนี้ครับจังหวะฝีมือครบเครื่องหลักเหลี่ยมฝีมือมวยดีกว่ากระดูกการผ่านมวยดีกว่านะครับ จะเบียดเอาชนะไปได้นะครับ ทัศนวิจารณ์คู่ที่สี่นะครับเป็นการพบกันระหว่างเจ้าปืนกลสจโต้งปาจีนะครับ พบกับเพชรอลังการสิทธิ์จ่าอุ้มนะครับ เจ้าปืนกลนี่เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับ ตั้งตั้งรับจับทาง หลักเหลี่ยมฝีมือมวยดีเก๋าเกมนะครับ ส่วนเจ้าเพชรอลังการนี่เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องเดินบู๊ดุดันปั้มรัดฟัดตีดีครับขวางหน้าดันแทงดีครับ ทัศนวิจารณ์คู่นี้ผมชอบไปที่เจ้าเพชรอลังการครับจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับเดินบู๊ดุดันนะครับหัวจิตหัวใจดีกว่านะครับ และผมก็ฝากไว้ครับใต้คลิปใต้คอมเมนต์ครับกดเข้ากลุ่มโอเปนแชทครับมีมวยหูให้ฟังฟรีนะครับ มีกิจกรรมมากมายนะครับ ผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับ